สวัสดีครับช่อง Kirxiao นะคะวันนี้ก็มีข่าวอัปเดตมาให้เพื่อนๆอีกแล้ววันนี้วันที่สี่เดือนสิบเอ็ด หกห้านะครับมีข่าวอะไรบ้างไปรับฟังกันได้เลยครับข่าวแรกนะครับ Apple อาจเปิดอุปกรณ์จอพับได้ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือจะเป็น iPad พับได้แม้ว่าเราจะเห็นหลายรุ่นแล้วนะครับที่เป็นมือถือพับได้ไม่ว่าจะเป็นทาง Samsung หรือทาง Huawei ตอนนี้นะครับมาจับตามอง Apple มีวางแผนเปิดมือถือจอพับได้เห็นด้วยหรือไม่ครับต้องบอกว่ารูปร่างเนี่ยคล้ายๆกับ iPad มากกว่านะดูไม่ค่อยเหมือนเป็นมือถือเท่าไหร่นะครับเราอาจจะแปลกใจกันว่าเอ้ย iPhone จะมาทำจอพับหรอยังไงก็ดีนะครับข้อมูลข้างต้นเนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการเหมือนเดิมเลยยังไงถ้ามีข่าวอัปเดตแน่ชัดกว่านี้เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีนะครับต่อไปข่าวที่สองนะครับเป็นมือถือ Honor Magic ห้า จอเปิดตัวนะครับชิปใหม่เลย Snapdragon แปด Gen สอง มาพร้อมกับกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลแล้วก็มีระบบชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ด้วยภายในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ครับว่าตัวนี้ให้หน้าจอมา หกจุดแปด นิ้วเลยนะจอใหญ่อยู่กล้อง ห้าสิบ ล้านมี เอ ไอ ช่วยถ่ายมีชาร์จแบบไร้สายด้วย ห้าสิบ วัตต์กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด เลยอาจจะเปิดเผยข้อมูลให้ทราบเร็วที่สุดในช่วงสิ้นปีนี้นะครับอย่างไรก็ดีข้อมูลข้างต้นยังไม่รับการยืนยันอย่างเป็นทางการต้องรอติดตามกันต่อไปครับต่อไปข่าวที่สามนะครับมาอัปเดต Samsung กันหน่อย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra อาจมีโหมด Light เน้นประหยัดแบตคุมความร้อนแก้จุดอ่อน Snapdragon แปด Gen สอง จากรายงานของทาง Samsung นะครับจะเพิ่มความจุของแบตเตอรี่นะครับ Galaxy เอส ยี่สิบสาม แล้วก็ เอส ยี่สิบสาม Plus ขึ้นอีก สองร้อย มิลลิแอมป์กลายเป็น สามพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ตามลำดับส่วนตัว เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยยังคงใช้แบตเดิมที่มีความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เหมือนเดิมเลยครับแต่จะอึดขึ้นด้วยการเพิ่มโปรไฟล์การทำงานแบบ Light เข้ามาทั้งนี้โปรไฟล์ Light นะครับมีให้ใช้ใน Galaxy Z Fold สี่ แล้วและจะไม่ส่งผลกระทบประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับเพราะว่าโหมดนี้จะถูก Override โดยตั้งโปรไฟล์ตั้งไว้ที่เกม Boost อยู่แล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่านะคะว่าเปิดตัวเนี่ยจะมีอะไรว้าวกันบ้างเห็นว่าตัวนี้มีกล้อง สองร้อย ล้านพิกเซลเลยนะต่อไปมาดูข่าวที่สี่กันบ้างนะครับ Oppo A เก้าแปด ผ่านรองรับลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ชูโรงนะครับกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์จอลื่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์จอ AMOLED มาพร้อมกับชิป Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นะครับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์จะเปิดตัวภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ซึ่งต้องรอติดตามกันนะครับและนี่ก็คือทั้งสี่ข่าวนะครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับฝากช่อง Kirxiao ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ